คิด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 สนุก สนุกคิด มาฟังมาอ่านมาดู ถ้าอยากจะรู้ ก็ต้องคิด นั้นเสียงอะไรพวกเราลองฟัง ฟังแล้วก็ต้องคิด หนังสืออะไรพวกเราลองอ่าน อ่านแล้วก็ต้องคิด ใครทำอะไรพวกเราลองดู ดูแล้วก็ต้องคิด ได้ฟังได้อ่านได้ดู ได้รู้และได้คิด ได้ฟังได้อ่านได้ดู ได้รู้และได้คิด คิด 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 คิดสนุก สนุกคิด พวกเราสนุกคิด คิดสนุก สนุกคิด คิดสนุก สนุกคิด คิดสนุก
สวัสดีค่ะทุกๆคน รายการคิดสนุกมาแล้วค่ะ พี่ฟ้อนมารายงานตัวแล้วค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคน วันนี้นะคะพี่ฟ้อนมีการ์ตูนสนุกๆหลายเรื่องเลยค่ะ ที่มารอต้อนรับเด็กๆ และที่สำคัญนะคะพี่ฟ้อนก็มีช่วงดูใกล้ดูไกล ดูให้ออกว่านี่คือภาพอะไรมาให้เด็กๆได้เล่นเกม แล้วก็วาดรูปไปพร้อมๆกับพี่ฟ้อน เตรียมสนุก เตรียมวาดรูปไปพร้อมๆกันได้เลย แต่ว่าตอนนี้ผู้ประกาศรายการของพี่ฟ้อนเขามาทำหน้าที่แล้วค่ะ พวกเราไปพบกับเขาด้วยกันเลยดีกว่า ว่าวันนี้เขาคือใครนะ
สวัสดีค่ะ น้องออนไลน์ค่ะ เป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลข หนึ่งศูนย์หนึ่งสอง รายงานตัวจากอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี วันนี้น้องออนไลน์รับหน้าที่ผู้ประกาศรายการค่ะ วันนี้เพื่อนๆจะได้รับชมการ์ตูนสนุกๆจากไทยพีบีเอส พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย เย้
สวัสดีค่ะ น้องปันปันค่ะ เป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลขสองเจ็ดหกค่ะ วันนี้รายงานตัวจากอำเภอเมืองสมุทรปราการค่ะ วันนี้รับหน้าที่เป็นผู้ประกาศรายการค่ะ ต่อไปเพื่อนๆจะได้รับชมการ์ตูนสนุกๆจากไทย พี บี เอส ค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปชมด้วยกันเลยค่ะ
ขอบคุณการ์ตูนเรื่องโลกสดใสของปีเตอร์แรบบิทเป็นการ์ตูนที่น่ารักและพี่ฟอนชอบมากๆเลยค่ะ เด็กๆคะพูดถึงกระต่ายเนี่ยเด็กๆเคยเล่นเกมที่มีชื่อกระต่ายอยู่ในนั้นไหมคะอย่างเช่นเกมกระต่ายขาเดียวถ้าเด็กๆคนไหนเคยเล่นก็จะรู้ว่าเกมนี้เนี่ยเราจะต้องกระโดดโดยยืนขาเดียวใช่ไหมคะแล้วเราก็จะกระโดดไล่จับเพื่อนๆก็จะวิ่งอยู่ในวงหรือในพื้นที่ที่กำหนดแล้วก็สลับกันเป็นกระต่ายขาเดียวถ้ามาคิดดูดีๆนะคะเกมนี้เนี่ยเรียกว่ากระต่ายขาเดียวเพราะเราต้องกระโดดขาเดียวและการที่เรากระโดดเนี่ยก็เป็นจุดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของกระต่ายค่ะกระต่ายเป็นสัตว์ที่กระโดดเก่งมากๆเกมนี้ก็เลยมีชื่อว่ากระต่ายขาเดียวถ้าเด็กๆคนไหนยังไม่เคยเล่นเกมนี้ลองไปเล่นกับเพื่อนๆดูนะคะพี่ฟอนรับรองสนุกแน่นอนค่ะ ดูการ์ตูนจบกันไปแล้วนะคะเด็กๆตอนนี้พี่ฟอนก็จะชวนเด็กๆทุกๆคนให้มาสนุกกับช่วงดูใกล้ดูไกลดูให้ได้ว่านี่คือภาพอะไร เราจะมาใช้สายตาดูภาพปริศนากันค่ะเราจะมาดูกันแบบใกล้ๆก่อนแล้วก็จะดูไกลขึ้นไกลขึ้นไกลขึ้นเด็กๆจะได้ดูทั้งหมดสี่รอบด้วยกันก่อนที่จะต้องตอบว่าภาพปริศนาคือภาพอะไร อย่ารอช้ากันเลยค่ะเราไปดูภาพปริศนาภาพแรกด้วยกันเลย เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆสีเทาสีเทาที่เราเห็นจะเป็นอะไรได้บ้างนะพี่ฟอนนึกถึงอะไรรู้ไหมคะพี่ฟอนนึกถึงถนนค่ะถนนส่วนใหญ่ที่พี่ฟอนเห็นเนี่ยพี่ฟอนว่าถนนเป็นสีเทาแต่ภาพปริศนาในวันนี้จะเป็นถนนหรือเปล่าเราไปดูภาพปริศนาภาพที่สองด้วยกันเลยค่ะดูกันแบบไกลขึ้นอีกนิดนึงค่ะ อืมอะไรนะที่มีสีเทาๆม่วงม่วงสีตุ่นๆหน่อยอืมพี่ฟอนคิดได้หลายอย่างเลยค่ะเด็กๆเพราะฉะนั้นอย่ารอช้าดีกว่าเพื่อไม่ให้งงเพื่อให้เราตอบได้เร็วๆเราจะไปดูภาพปริศนาภาพที่สามด้วยกันค่ะคราวนี้เราจะดูไกลขึ้นดูซิว่าเด็กๆทางบ้านจะตอบกันได้ไหมว่าภาพปริศนาในวันนี้คือภาพอะไรไปดูด้วยกันเลยค่ะ สีม่วงสีเทาสีม่วงมีปลายโค้งๆจะเป็นอะไรได้บ้างนะอืมพี่ฟอนว่ายากยากค่ะเพราะฉะนั้นเราไปดูภาพปริศนาภาพที่สี่ด้วยกันดีกว่าคราวนี้เราจะมาดูกันแบบไกลๆดูซิว่าถ้าดูแบบไกลๆแล้วเด็กๆจะตอบกันได้ไหม เป็นยังไงคะเด็กๆตอบกันได้หรือยังคะว่าภาพปริศนาในวันนี้คือภาพอะไร เรามาตอบพร้อมๆกันดีกว่าหนึ่ง สอง สาม ภาพปริศนาในวันนี้ก็คือภาพ ค้างคาวค่ะ ตอบกันถูกไหมคะเด็กๆทุกๆคนค้างคาวนั่นเองก็คือภาพปริศนาในวันนี้เรามาดูภาพทั้งสี่ภาพด้วยกันอีกรอบนะคะภาพที่หนึ่งภาพที่สองภาพที่สามและภาพที่สี่โอ้โห เด็กๆเห็นความเชื่อมโยงไหมคะพอเราดูอะไรใกล้ๆและดูไกลขึ้นไกลขึ้นไกลขึ้นเราก็จะเห็นภาพรวมของสิ่งนั้นๆชัดขึ้นและจนเห็นเป็นคำตอบของเรานั่นก็คือค้างคาว เล่นเกมดูใกล้ดูไกลกันไปแล้วตอนนี้ได้เวลาที่เราจะมา วาดรูปไปด้วยกันค่ะพี่ฟ้อนจะมาชวนเด็กๆวาดรูปค้างคาวเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมและไปวาดรูปด้วยกันเลย เด็กๆคะเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วก็มาวาดค้างคาวด้วยกันเลยค่ะค้างคาววาดไม่ยากค่อยๆวาดไปด้วยกันนะคะเราจะเริ่มจากส่วนหัวค่ะเอาเส้นโค้งแบบนี้ อ่า ได้เส้นโค้งเหมือนภูเขาเล็กๆแล้วเราก็เติมเส้นโค้งในแนวตั้งแบบนี้นะคะสองเส้นแล้วเราก็ลาก ตรงหูลงมาอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็เติมส่วนหน้าของค้างคาวค่ะ เสร็จแล้วเราเติมความหนาให้ใบหูแบบนี้นะคะสองฝั่ง แล้วก็เติมหน้าตาให้ค้างคาวของเราเลยค่ะก็จะมีตา มีคิ้ว มีจมูกแล้วก็มีปาก เติมเขี้ยวได้นะคะ พอได้หน้าตาแบบนี้แล้วเราจะทำคอค่ะ คอของค้างคาวก็เป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เชื่อมเส้นโค้งขึ้นไปแบบนี้ สองข้าง อันนี้จะเป็นส่วนของมือที่กลายเป็นปีกนั่นเองค่ะแล้วเราก็ลากเส้นเฉียงตรงลงมาอย่างนี้ สองข้าง พอเราได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะคะเราก็จะทำ เส้นโค้ง คล้ายๆกับเวลาเราวาดชายของร่มค่ะพอได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็จะมีเส้นสองเส้น แล้วก็เชื่อมเส้นแบบนี้ แล้วก็เติมเท้าให้ค้างคาวแล้วค่ะ มีเท้าแล้วก็ต้องมีมือด้วยเติมมือบริเวณนี้ค่ะ แล้วเราก็เติมโครงให้กับปีกของค้างคาวกันค่ะเด็กๆนี่นะคะพี่ฟอนก็จะเบิ้ลเส้นไป แล้วก็ลากเส้นเชื่อม เสร็จแล้วค้างคาว วาดไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ทีนี้ก็ได้เวลาที่เราจะมาลงสีให้ค้างคาวสดใสขึ้นมาแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆค้างคาวของพี่ฟ่อน โอ้โห เด็กๆคะค้างคาววาดไม่ยากแค่เราต้องค่อยๆวาด จุดเด่นของค้างคาวก็คือ ปีกนั่นเองค่ะ ฝึกวาดบ่อยๆ เดี๋ยวเด็กๆก็จะวาดได้นะคะ และตอนนี้นะคะพี่ฟ่อนก็จะชวนเด็กๆทุกๆคนให้ไปบริหารสมองด้วยกันกับ Brain Game ค่ะ บริหารสมองจบแล้วก็ไปพบกับสมาชิกคิดสนุกประจำวันด้วยกันเลย Brain Game ในวันนี้ก็คือเกม ภาพหลอกตาค่ะ วิธีการเล่นง่ายมากๆเลยค่ะ พวกเราต้องหาจุดที่แปลกแตกต่างจากเพื่อนให้ได้ ภายในเวลา สิบ วินาทีเท่านั้นค่ะ มองให้ดีหาให้ได้ ถ้าพร้อมแล้วมาเล่นเกมภาพหลอกตาด้วยกันเลยค่ะ และจุดที่แปลกแตกต่างจากเพื่อนในวันนี้อยู่ตรงนี้นี่เอง ใครหาจุดหลอกตาเจอ แสดงว่าเป็นคนที่มีสายตาดีมากๆเลยค่ะ เก่งมากๆเลย
สวัสดีครับ เป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลข หกสี่ศูนย์ ตะวันเองครับ เย้ ครอบครัวของผม ครอบครัวของตะวัน มีทั้งหมดสี่คน คือ คุณพ่อ คุณแม่ พี่ชายและผมครับ ถ้าถามว่าผมสนิทกับใครมากที่สุดน่าจะเป็นคุณแม่นะครับ เพราะคุณแม่ใจดีและมักจะทำกิจกรรมกับผม เช่น ทำอาหาร อ่านหนังสือ และปลูกผักสวนครัวครับ และนอกจากนั้นแม่ยังชอบสอนให้ผมพูดภาษาอังกฤษ คุณแม่บอกว่าภาษาอังกฤษสำคัญกับผมมากๆ และนี่คือครอบครัวของตะวัน และครอบครัวของเพื่อนๆล่ะครับ เป็นอย่างไร
ขอบคุณสมาชิกคิดสนุกประจำวันนี้มากๆเลยค่ะ และถ้าเด็กๆคนไหนอยากมาเป็นสมาชิกคิดสนุกอยากมาช่วยพี่ฟ้อนทำรายการคิดสนุกเหมือนกับสมาชิกคิดสนุกประจำวัน ก็สามารถส่งคลิปวิดีโอหรือเขียนจดหมายมาได้ตามที่อยู่ดังนี้เลยค่ะ รายการคิดสนุก สถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส หนึ่งสี่ห้า ถนนวิภาวดีรังสิต แขวงตลาดบางเขน เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์ และวันนี้ก็หมดเวลาของรายการคิดสนุกแล้ว แต่พวกเราจะกลับมาสนุกกันใหม่แน่นอนที่นี่ที่เก่าเวลาเดิม ที่ไทย พี บี เอส ช่องดิจิตอลหมายเลข สาม ค่ะ เวลาเย็นๆแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป พี่ฟ้อนและเด็กๆสมาชิกคิดสนุก รอเด็กๆทางบ้านอยู่นะคะ มาสนุกด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้พี่ฟ้อนต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ